เปิดคลิปหลวงพี่กาโตะสึกแล้ว หลังโดนครหาเสพเมถุนกับสีกา กลายเป็นประเด็นฉาวกรณีมีคลิปเสียงและแชทไลน์หลุดระบุว่าเป็นของพระสงฆ์หนุ่มนักเทศน์ชื่อดังในภาคใต้ จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขา โดยเป็นแชทสนทนากับหญิงสาวอดีตสาว PR บริษัทที่กลับมาอยู่บ้านที่นครศรีธรรมราช เนื่องจากเจอพิษโควิด ด้วยความเครียดคิดมากจึงพยายามไปทำบุญที่วัด กระทั่งพบกับหลวงพี่รายนี้ จนแอบติดต่อสานสัมพันธ์กัน โดยจากแชทไลน์จะเห็นข้อความที่ทั้งคู่นัดหมายมามีเพศสัมพันธ์กัน โดยหญิงสาวจะขับรถไปหาข้างล่าง แล้วให้หลวงพี่ที่จำวัดอยู่บนเขาเดินลงมาจากเขา แล้วมีเซ็กกันในรถ นอกจากนี้ยังมีอีกแชทนัดพบกันในวันวาเลนไทน์ เป็นที่เปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่า หลวงพี่รูปนี้ให้เงินฝ่ายหญิงใช้จ่ายมาตลอด แต่พักหลังหลวงพี่ถูกจับตาดูพฤติกรรมมากขึ้น ด้วยความไม่สบายใจ หลวงพี่จึงพยายามบอกให้หญิงสาวกลับไปหางานทำที่กรุงเทพ แต่ฝ่ายหญิงไม่สบายใจ เกิดความหึงหวงกลัวว่าหลวงพี่จะมีหญิงอื่น ส่วนคลิปเสียงที่ทั้งคู่พูดคุยกันนั้นเป็นเสียงโต้เถียงกันนานร่วม 20 นาที ฝ่ายหญิงไม่พอใจที่หลวงพี่พยายามตีตัวออกห่าง โดยอ้างว่าชาวบ้านเริ่มสงสัย ระแคะระคายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ตอนนี้ถูกจับผิด จึงจำเป็นต้องขอให้ห่างกันสักพัก ขณะที่หลวงพี่กาโตะหรือพระพงศกร จันทร์แก้ว พระนักเทศน์ชื่อดังที่ถูกชี้เป้าว่าเป็นพระในคลิปฉาว ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ายอมรับว่าตกใจมากเพราะเสียงในคลิปนั้นคล้ายเสียงอาตมามาก แต่ยืนยันว่าไม่ใช่ตน 100% กำลังหารือกับทีมงานของวัดว่าคลิปเสียงดังกล่าวถูกปล่อยออกมาเพื่ออะไรหรือว่าจงใจกลั่นแกล้งกันหรือไม่ ล่าสุดปรากฏว่าเพจหลวงพี่กาโตะได้โพสต์คลิปขณะที่หลวงพี่กาโตะทำการลาสิกขาพร้อมกล่าวว่า ในฐานะที่อาตมาบวชพระโยมแม่ และหวังใช้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้กับโยมแม่ แต่ในเมื่อมีอุปสรรคอาตมาเป็นเพียงพระนวกะและยังอ่อนในพระธรรมวินัยมาก เพื่อที่จะลบอุปสรรคนี้จึงตัดสินใจยุติในการดำรงเพศบรรพชิต จึงขอโอกาสขอขมาพระอาจารย์ทุกรูปทำการลาสิกขาในวันนี้
ฐานะที่อาตมาภาพเนี่ย บวชเพราะโยมแม่ แล้วก็หวังพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ให้กับโยมแม่ แต่ในเมื่อมันมีอุปสรรค อาตมานี่เป็นเพียง พระนวกะ จึงอ่อนในพระธรรมวินัยมาก เพื่อที่จะลบ อุปสรรคนี้ จึง ตัดสินใจยุติ ในการ ดำรง เพศบรรพชิต ก็เลยจึงขอโอกาส ขอขมาพระอาจารย์ทุกรูป แล้วก็ ทำการลาสิกขาณวันนี้
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ